เป็นเรื่องราวของนักบุญที่ถูกคุกคามโดยคนที่ไม่เชื่อในศาสนา พวกเขาจึงออกเดินทางหาหินวิเศษทั้ง 16 อัน เพื่อมายืนยันว่าพระคัมภีร์มอร์มอนนั้นถูกต้องและพระเจ้ามีจริง สวัสดีครับ ผม Dopee1984 หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า 16 Stone พวกเขาจะไขปริศนาหาหินวิเศษเจอหรือไม่ และระหว่างทางจะสนุกสนานน่าตื่นเต้นขนาดไหน มารับฟังผมสปอยไปพร้อมๆกันเลยครับ ย้อนกลับไปในปี 1838 ในฝั่งตะวันออกของรัฐมิสซูรี ประเทศอเมริกา ได้มีชุมชนผู้แสวงบุญ นับถือศาสนานิกายโมมอน อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข เด็กหนุ่มชื่อเจมส์อาศัยอยู่กับแม่สองคนเพราะพ่อตายจากไปเมื่อ 3 ปีก่อน เขาทำงานเป็นช่างไม้อยู่ในเมืองแห่งนี้ เจมส์ได้รู้จักสนิทสนมกับอีเลน สาวสวยหน้าตาน่ารัก ประมาณว่ากำลังจีบๆกันอยู่นั่นแหละครับ อีเลนอาศัยอยู่ที่นี่กับพี่ชายชื่อว่าโทมัสเพียงสองคน เนื่องจากพ่อแม่ของเธอไม่เชื่อในศาสนาเท่าไหร่นัก อีเลนก็เลยตัดสินใจหนีออกจากบ้านมาพร้อมโทมัส และเข้ามาร่วมกับกลุ่มนักบุญก่อนจะย้ายมาตั้งรกรากถิ่นฐานที่เมืองนี้ โทมัสได้ออกไปผจญภัยบวกกับเผยแพร่นิกายโมมอน กับนักบุญรุ่นบุกเบิกหลายเดือนแล้วครับ และวันนี้ก็จะเป็นกำหนดการที่เขากลับบ้านพอดี ระหว่างที่อีเลนและเจมส์กำลังจะกลับบ้าน เตรียมของรอต้อนรับอย่างใจจดใจจ่อ โทมัสก็โผล่มาเซอร์ไพรส์สองพี่น้องกอดกันด้วยความคิดถึง โทมัสเล่าประสบการณ์อันแสนวิเศษของเขาให้เจมส์และอีเลนฟังอย่างสนุกสนาน ทั้งเรื่องที่มีคนมากมายมาฟังพวกเขาตอนที่ไปเผยแพร่ รวมถึงเพื่อนใหม่ชาวอินเดียนที่เล่าความเป็นมาของบรรพบุรุษให้เขาฟังอีกด้วย แม่ของเจมส์เห็นว่าทั้งสามกำลังคุยกันอย่างสนุกสนาน ดูท่าคืนนี้คงไม่จบแน่ๆ เธอก็เลยชวนอีเลนและโทมัสกินข้าวเย็นด้วยกันที่นี่ให้หนำใจกันไปเลย มื้ออาหารเต็มไปด้วยความสุข บทสนทนาลื่นไหลอย่างสนุกสนาน แต่ทันใดนั้นเองก็มีกลุ่มโจรติดอาวุธ และไม่เชื่อในศาสนาได้เข้ามารุกรานหมู่บ้าน โทมัสพาอีเลนวิ่งหนีไป ส่วนเจมส์ก็จูงมือแม่วิ่งออกไปให้พ้นอันตรายเช่นเดียวกัน ทันใดนั้นเอง สายตาเจมส์เหลือบไปเห็นคุณป้าคนหนึ่งกำลังจะโดนทำร้าย เขาเลยปล่อยมือและรีบเข้าไปช่วย จังหวะนั้นสองแม่ลูกก็เลยหากันไม่เจอ เจมส์พยายามวิ่งตามหาแม่ แต่ก็ไม่ทันการเสียแล้ว โจรคนหนึ่งชักอาวุธออกมา และปล่อยกระสุนปลิดชีพแม่ของเจมส์ต่อหน้าต่อตาเขา วันต่อมาเจมส์โศกเศร้าเสียใจและรับไม่ได้เรื่องการตายของแม่ เขาร้องไห้หน้าหลุมศพในหัวคิดแค่ว่าจะต้องไปแก้แค้นคนที่ทำให้แม่เขาจากไปให้ได้ แม้ว่าโทมัสจะห้ามแค่ไหน แต่ตอนนี้อะไรก็ฉุดรั้งเจมส์ไม่อยู่แล้วครับ โชคดีที่นักบุญโจเซฟ นักบุญที่เจมส์นับถือที่สุดได้เดินทางมาแสดงความเสียใจกับเขาพอดิบพอดี โจเซฟเลยใช้คำสอนของพระผู้เป็นเจ้า พูดให้เจมส์ใจเย็นลง เขาบอกว่าแก้แค้นไปก็ไม่มีประโยชน์ มีแต่จะสร้างบาปกรรม เขาควรรอวันที่พระผู้เป็นเจ้าจะพิพากษาความผิดพวกคนใจร้ายเหล่านั้น ด้วยวิธีที่เหมาะสมจะดีกว่า เจมส์ได้ฟังก็รู้สึกดีขึ้น แต่เขาไม่สามารถที่จะลบความคิดที่แม่ของเขาเสียชีวิตจากน้ำมือคนใจบาปได้ เขานั่งคิดไม่ตกอยู่นาน จนในที่สุดก็คิดอะไรดีๆออก การจะหยุดความป่าเถื่อนนี้ได้จำเป็นต้องทำให้คนกลับมามีความเชื่อในคัมภีร์ของมอร์มอนอีกครั้ง เมื่อทุกคนเชื่อก็จะไม่มีใครกล้าทำบาป อีเลนกล่าวกับเจมส์ว่าไม่มีทางที่เขาจะทำให้ทุกคนเชื่อได้ นี่แหละครับคือประเด็นเจมส์อยากที่จะพิสูจน์ว่าคัมภีร์มอร์มอนเป็นเรื่องจริง เขาเคยอ่านมาเกี่ยวกับเรื่องเล่าของหินวิเศษทั้ง 16 อัน ที่พระเยซูคริสต์ใช้นิ้วแตะก่อนที่มันจะส่องประกายและเจิดจรัสแม้จะไม่มีใครเคยพบมันมาก่อน แต่ถ้าเจมส์ออกมาตามหามันแล้วนำมันกลับมาได้ให้ทุกคนเห็น ชาวโลกก็จะกลับมาเชื่อมั่นในพระคัมภีร์อีกครั้ง โทมัสกับอีเลนได้ฟังก็เห็นด้วย หากว่าจะมีอะไรที่ทำให้พ่อแม่ของพวกเขาเชื่อมั่นในศาสนาขึ้นมาได้อีกครั้ง หินทั้ง 16 คงจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว ทั้งคู่เลยมุ่งมั่นจะร่วมเดินทางไปกับเจมส์ด้วย ยังไง 3 คนก็ดีกว่าหัวเดียวอยู่แล้วล่ะครับ ทั้ง 3 ไม่รอช้า รีบควบม้าออกเดินทางทันที ตอนนี้ข้อมูลเกี่ยวกับหินของทั้ง 3 เป็นศูนย์ พวกเขาลงความเห็นกันว่าจะต้องออกเดินทางไปหาคิชิ เพื่อนชาวอินเดียนที่โทมัสเจอเมื่อครั้งก่อน บรรพบุรุษของเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับหินวิเศษ ถ้าไปถามข้อมูลจากเขาคงจะเป็นประโยชน์ไม่น้อย แต่ยังไม่ทันไรอุปสรรคแรกก็มาเยือนซะแล้ว มีพ่อค้าเจ้าถิ่นมาดักรอปิดปากทางเอาไว้ เพื่อจะรีดไถเงินเก็บค่าผ่านทาง เจมส์ไม่ยอมเกือบจะชักปืนออกมาสู้กันให้รู้แล้วรู้รอดไปซะ แต่โทมัสไม่อยากให้มีความรุนแรงเกิดขึ้น เขาเลยยอมทำตามข้อเสนอพวกมัน เพราะหากเกิดอันตรายขึ้นมาก็คงไม่คุ้มหรอก ทั้ง 3 ก็เลยต้องสละม้าพาหนะชั้นยอดให้พวกเขาไป คืนนั้นพวกเขาหยุดพักกลางป่า เจมส์นอนหลับและฝันเห็นภาพเหตุการณ์วันที่แม่ถูกทำร้าย และนั่นทำให้เขาเจ็บปวดมาก แต่ในขณะเดียวกันความมุ่งมั่นก็ยิ่งมากขึ้นไปอีก เช้ามาทั้ง 3 คนก็เดินเท้าต่อไปแบบไม่หยุดพัก จนในที่สุดก็มาถึงที่อยู่ของคิชชิจนได้ โทมัสพยายามมองหาก็เห็นแต่แคมป์ที่ว่างเปล่าไร้เงาเพื่อน ทันใดนั้นเองคิชชิก็พุ่งเข้ามาล็อกเจมส์ไว้เพราะคิดว่าเป็นผู้บุกรุก โชคดีนะครับที่โทมัสห้ามทัน ไม่งั้นเจมส์ตุยเย่ไปตั้งแต่ต้นทางแล้ว เมื่อทำความรู้จักกันเสร็จเจมส์ก็เริ่มถามคำถามทันที ในพระคัมภีร์กล่าวว่าบรรพบุรุษชาวอินเดียต่อสู้กับเผ่าต่างๆ และข้ามน้ำทะเลเพื่อหาที่อยู่ใหม่ ก่อนจะข้ามมาพวกเขาได้นำหินมา 16 อัน และขอให้พระผู้เป็นเจ้าแตะมันเพื่อทำให้หินส่องสว่าง และนำมาเป็นแสงไฟนำทางให้กับเรือ ซึ่งพระผู้เป็นเจ้าก็ตอบรับคำขอ คิชชิตอบว่าเขาเคยได้ยินมาบ้าง แต่ก็ไม่รู้รายละเอียด รู้แค่เพียงว่าสมบัติทั้งหลายของชาวอินเดียนถูกเก็บไว้ในถ้ำลึกลับ คิชชิก็เลยตัดสินใจให้แผนที่โบราณกับพวกเขานำทางไปยังถ้ำในถ้ำจะเก็บคัมภีร์โมมอนโบราณไว้ และมันจะพาทุกคนไปสู่หินวิเศษ เขาไว้ใจทั้ง 3 คน ขอแค่เพียงว่าสมบัติในถ้ำนั้นทุกชิ้นจะต้องอยู่เป็นความลับดังเดิม ห้ามเอาอะไรออกมานอกจากคัมภีร์เด็ดขาด และเมื่อใช้มันเสร็จแล้วก็เอากลับมาไว้ในถ้ำดังเดิม เมื่อได้ข้อมูลเด็ดมา ทุกคนก็รีบเดินทางตามหาแผนที่ทันที ตกค่ำพวกเขาแวะในเมืองที่เดินทางผ่านเมืองหนึ่ง ระหว่างทานอาหารอยู่ ทุกคนก็หยิบแผนที่ขึ้นมา และปรึกษาวางแผนเดินทางในวันต่อไป โดยที่ไม่รู้เลยว่าบทสนทนาทั้งหมดนั้นถูกแอบฟังโดยโจรล่าสมบัติ2คนที่บังเอิญได้ยินเข้า รุ่งเช้าสามคนสหายตามหาหินก็ออกเดินทางต่อ สักพักโจรล่าสมบัติก็ทำทีควบม้าเข้ามา และแสร้งว่ามีน้ำใจอยากจะช่วยเหลือพวกเขา และได้แนะนำตัวว่าชื่อกอร์ดอนกับบิลลี่ พวกเขาเป็นพ่อค้ากำลังจะไปขายของต่างเมือง และก็อนุญาตให้ทั้ง3ติดรถไปด้วยได้ ตอนแรกโทมัสก็ปฏิเสธไป เพราะว่าเขาไม่ค่อยอยากจะไว้ใจเลย แต่เมื่ออีเลนบอกว่ารถม้าคงจะล่นระยะเวลาได้เยอะน่าดู เขาก็เลยตกลงขึ้นรถม้าไปด้วย ตอนนี้ก็มีเพื่อนเดินทางเพิ่มขึ้นมาอีก2คนแล้วครับ ทั้ง 5 เดินทางกันจนค่ำมืด ก็เลยแวะพักแรมกันที่กลางป่า กอร์ดอนพยายามถามว่าพวกเขาจะเดินทางไปที่ไหนกัน โทมัสเกือบหลุดปากบอกไปตามตรงแล้ว ดีที่เจมหัวไวและรีบโกหกว่าจะไปหาญาติที่เขายังไม่อยากบอก เพราะว่าเขายังไม่เชื่อใจคนแปลกหน้าทั้งสองขนาดนั้น แล้วก็เป็นดังสงสัยครับ ตกดึกทุกคนนอนหลับหมดแล้ว กอร์ดอนใช้ให้บิลลี่ไปขโมยแผนที่ที่อยู่ในกระเป๋าโทมัส แต่ไม่สำเร็จครับ เพราะมันแน่นเกินไป เจมที่ได้ยินเสียงกุกกิกก็เลยลืมตาขึ้นดู และได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วทั้งคู่อยากจะได้แผนที่ของพวกเขา ไม่ได้มีเมตตาอยากช่วยเหลืออย่างที่ปากพูด เช้ามาเจมเลยรีบปลุกอีเลนและโทมัสอาศัยช่วงที่โจรทั้งสองหลับอยู่และรีบหนีเอาตัวรอดไปทันที ตามแผนที่บอกว่าพวกเขาจะเจอลำธารและหากเดินเลาะไปเรื่อยๆ ก็จะเจอป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้เล็กๆ แต่จะมีต้นหนึ่งที่ใหญ่โตรูปร่างเหมือนบัลลังก์ถ้าเจอต้นนั้นเดินไปอีกนิดก็จะพบกับลานหิน ซึ่งนั่นเป็นที่อยู่ของถ้ำเมื่อเดินทางมาถึงลานหิน พวกเขาก็รีบหาถ้ำที่ว่านั้นทันที อีเลนเป็นคนเจอหินที่สลักสัญลักษณ์อินเดียน พวกเขาสังเกตเห็นว่าน้ำมันไหลลงไปในซอกหิน เลยลองช่วยกันดันหินออกดู และแล้วก็พบว่าในถ้ำเต็มไปด้วยสมบัติมากมาย ทุกคนรีบช่วยกันหาคัมภีร์โบราณ ก็ไปเจอมันซ่อนอยู่ในใต้แอ่งน้ำอย่างมิดชิด พวกเขาดีใจมากที่ตอนนี้คืบหน้าไปอีกขั้น แต่ทันใดนั้นเอง กอร์ดอนและบิลลี่ก็ตามมาทันจนได้ พวกเขารู้ตัวหลังจากทั้ง3หนีออกมาได้ไม่นาน บวกกับมีรถม้าก็เลยตามมาทันอย่างง่ายดาย โจรใช้อาวุธขู่3คนสหาย และทำการแย่งคัมภีร์มาไว้กับตัวเอง ก่อนที่จะช่วยกันเก็บสมบัติออกมาจากถ้ำ กอร์ดอนตั้งใจจะกำจัดทั้ง3แต่เจมส์ก็ออกอุบายว่าพวกเขาจะช่วยทั้งสองคนขนสมบัติออกไปเอง เยอะขนาดนี้ถ้าขนกันแค่2คนยังไงก็ไม่ทันการแน่ ถ้าหากว่าใครผ่านมาเห็นแล้วเข้ามาแย่งไม่รู้ด้วยนะกอร์ดอนเห็นว่ามีเหตุผลดีก็เลยตอบตกลง พร้อมกับกำชับว่าอย่าได้เล่นตุกติกเป็นอันเด็ดขาดไม่งั้นโดนเป่ากระจุยแน่ เมื่อทั้ง5คนขนสมบัติขึ้นมาจนหมดแล้ว เจมส์และโทมัสก็ใช้จังหวะที่โจรเผลอจับหีบโบ๊ะไปที่ทั้งคู่จนสลบไป เขาเอาแค่คัมภีร์ไปและทิ้งทุกอย่างไว้ดังเดิม เมื่อตื่นมากอร์ดอนนึกสงสัยว่าคัมภีร์นั้นมันสำคัญอะไรมากนัก ถึงขั้นต้องทิ้งสมบัติทั้งหมดไว้แล้วเอามันไปอย่างเดียว ตามสไตล์ของโจรครับ แม้จะมีสมบัติอื่นๆแล้วเหลือเฟือ แต่ก็โลภอยากจะรู้อยากจะเอามันทั้งหมด พวกเขาก็เลยออกเดินทางตามหาสามสหายต่อไปทางด้านของสามสหายเมื่อหนีมาได้ไกลแล้ว พวกเขาจึงเปิดคัมภีร์ออกดู และพบว่ามันเป็นภาษาอินเดียนโบราณอ่านไม่ออกเลยสักตัว ก็เลยเริ่มท้อเพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปดี คืนนั้นอีเลนและเจมส์นั่งปรับทุกข์กัน เธอถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความสิ้นหวัง แต่เจมส์ก็ปลอบใจว่าพรุ่งนี้พวกเราก็ค่อยเริ่มต้นกันใหม่ หาหนทางอีกครั้งก็ยังไม่สาย ขอแค่ยังมีความเชื่อในพระเจ้า คืนนั้นทั้งคืนเจมส์สวดมนต์ภาวนาขอให้ทุกอย่างราบรื่นและผ่านไปด้วยดี เขายังขอพรเผื่อไปยังแม่ของเขาให้นอนหลับอยู่บนฟ้าอย่างมีความสุขด้วย เช้ามาทั้งสามตั้งใจจะเดินทางไปหาคิชิเพื่อจะขอให้เขาอ่านคัมภีร์ให้ แต่ระหว่างทางก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายแว่วๆมาแต่ไกล พวกเขารีบเข้าไปดูและพบโจรป่ากำลังรีดไถเงินใครสักคนอยู่ เจมส์ก็ยิงขู่ไปหนึ่งนัด พวกโจรก็เลยกลัวและล่าถอยไป ปรากฏว่าคนที่โดนทำร้ายเป็นนักบวช พวกเขาก็เลยอาสาพานักบวชมาพักในเมือง พวกเขาได้พูดคุยกันระหว่างที่นักบวชรักษาตัว และเจมส์ได้บอกความจริงกับนักบวชไปพร้อมกับโชว์คัมภีร์ให้ดู ดูเหมือนว่าพระเจ้าจะตอบรับคำขอของเจมส์แล้วครับ เพราะนักบวชท่านนี้เคยไปเผยแพร่ศาสนาที่แถบอินเดียนอยู่หลายปี เขาก็เลยพอจะอ่านภาษาอินเดียนออก ติดตรงที่ว่าคัมภีร์นี้มันทั้งมีตัวอักษรและสัญลักษณ์ผสมปนเปกันไปหมด ก็เลยทำให้ถอดความยากอยู่พอตัว เมื่อเอาแผนที่มาดูประกอบกัน ท่านนักบวชรู้แค่เพียงว่าพวกเขาต้องเดินทางไปยังทุ่งหญ้าที่มีลักษณะเหมือนงู เมื่อไปถึงใจกลางหัวงูให้ขุดลึกลงไปในดินก็จะพบกับแผ่นทองคำเพื่อบอกคำใบ้ต่อไป ว่าแล้วทั้ง3ก็เลยบอกลานักบวชขอบคุณสำหรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆ และพร้อมออกเดินทางกันต่อไปทางด้านของกอร์ดอนและบิลลี่ก็ตามมาติดๆ พวกเขาเข้าไปตามหาสามสหายทั้งในป่าและในเมืองทุกๆที่ที่คิดว่าพวกเขาน่าจะผ่าน แม้จะยังหาตัวไม่เจอ แต่ด้วยพลังความโลภอีกไม่นานก็คงจะตามทันแน่นอนครับ สามสหายจะต้องเร่งมือกันหน่อยแล้ว พวกเขาอาศัยรถม้าของคนละแวกนั้นล่นระยะเวลาไปได้บ้าง พวกเขาเริ่มท้อกันนิดหน่อยแล้ว เพราะยิ่งเดินไปเท่าไหร่ก็เหมือนจะไม่เจอปลายทางสุดท้ายสักที ยังมีปริศนาอีกหลายอย่างต้องแก้ไข ทั้งสามนั่งพักกันอยู่โขดหิน ทันใดนั้นเอง โทมัสก็มองลงไปข้างล่าง และได้เห็นทุ่งหญ้ารูปงูอยู่ริมๆ พวกเขารีบวิ่งลงไปและช่วยกันขุดหาทันที โทมัสอิดออดมาก เพราะว่าเขาเหนื่อยเต็มทน หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ แถมตอนนี้ยังไม่มีอะไรรับประกันได้เลย ว่าจะต้องหาต่อไปอีกนานแค่ไหน ด้วยความใจเย็น โทมัสก็เลยหายโกรธและลงมือช่วยกันขุดหามันอีกครั้ง ในที่สุดพวกเขาก็เจอฝาหินที่ข้างในบรรจุแผ่นทองคำเอาไว้ พวกเขาเอามันมาทาบกันกับแผนที่ และถอดปริศนาได้ว่าปลายทางสุดท้ายคือน้ำตกที่มีม่านกั้นลักษณะคล้ายหน้าต่าง ถึงจะถอดได้แต่ก็มืดแปดด้านเหมือนเดิมครับ น้ำตกในโลกนี้มีไม่รู้กี่ที่จะไปหาที่ไหนดีล่ะครับทีนี้ทั้งสามไม่อยากคิดอะไร พวกเขาคิดว่าจะใช้เวลาต่อไปเรื่อยๆ เพื่อหาคำตอบจากคำใบ้สุดท้ายเพิ่มเติม พวกเขาเลยตกลงกันว่าวันนี้จะหยุดพักเอาแรงเสียก่อน แล้วค่อยเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง ระหว่างที่โทมัสนอนหลับอยู่ เจมส์และอีเลนก็คุยกัน พวกเขาให้กำลังใจกัน และมีความเชื่อว่าพระเจ้าอยู่ข้างพวกเขา ยังไงก็จะหาหินวิเศษเจอแน่นอน เช้าวันต่อมาเจมส์ตื่นมาและเห็นว่าโทมัสกำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ เขาหยิบมันติดมือมาจากโรงแรมในเมืองตอนที่พาท่านนักบวชไปรักษาตัว โทมัสตั้งใจจะพักสมอง เพราะว่าเขาจ้องแผนที่กับแผ่นทองมานานเกินไปแล้ว บังเอิญว่าการพักสมองของโทมัสครั้งนี้ดันมีประโยชน์สุดๆไปเลยครับ โทมัสอ่านเจอโฆษณาขายสุราบริสุทธิ์น้ำตกศักดิ์สิทธิ์พอเจมส์เอามาอ่านก็ตกใจ เพราะว่าสัญลักษณ์บนขวดสุรา มันดันไปตรงกับสัญลักษณ์น้ำตกที่มีหน้าต่างในแผนที่เป๊ะๆเลย ในหนังสือพิมพ์บอกว่าสถานที่ผลิตสุราอยู่ที่อินเดียนซะด้วย อะไรอะไรก็ประจวบเหมาะไปหมด โทมัสคิดว่านี่มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ แต่เจมส์ก็ขอลองดูก่อน ยังไงเบาะแสนี้ก็เป็นเบาะแสเดียวที่พวกเขามี ทั้ง 3 รีบเดินข้ามป่า ข้ามน้ำกว่า 3 วัน 3 คืน ไปยังสถานที่ผลิตสุราทันที เมื่อไปถึงเขาก็เห็นชาวอินเดียนออกมาตั้งแผงขายตามโฆษณาในหนังสือเป๊ะๆเลยครับ เจมส์รีบเข้าไปถามว่าจะไปดูน้ำตกที่ใช้ผลิตสุรานี้ได้จากที่ไหน ชาวอินเดียนโกรธมากเลยครับ เขากลัวว่าพวกเจมส์จะมาบุกรุกหรือยึดแหล่งน้ำของพวกเขาไป ก็เลยไม่ยอมบอกท่าเดียว แถมยังไล่ให้ไปไกลๆอีกด้วย เจมส์เลยขอเหมาสุราที่เหลือทั้งหมด โทมัสนี่ถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกว่าเจมส์จะเสียเงินมากมายซื้อมันทำไม แถมยังยอมให้คนขายไล่อย่างกับพวกเขาไม่ใช่คน เจมส์เลยเฉลยว่าถ้ามันหมดเดี๋ยวเขาก็ต้องไปเอามาใหม่เพิ่ม ทีนี้คนขายคนนั้นก็จะนำทางพวกเขาไปที่น้ำตกศักดิ์สิทธิ์เอง เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นไปอย่างที่เจมส์ว่าซะด้วยครับ ชายขายสุรามุ่งหน้าไปตักน้ำจากน้ำตก ทั้ง 3 ก็เลยแอบตามไปด้วยอย่างเงียบๆ เมื่อชายคนขายจากไป ทั้ง 3 ก็รีบลงไปหาหินวิเศษทันที แต่ดูท่าทางแล้วคงยากที่จะเจอ มันไม่ได้มีหน้าต่างเหมือนกับสัญลักษณ์ในแผนที่บอกเลย เจมส์ทุ่มสุดตัว เขาค้นหาไปทุกหนทุกแห่ง โทมัสและอีเลนคิดว่านี่มันเป็นไปไม่ได้เลย บางทีพวกเขาอาจจะต้องยอมรับว่าหินพวกนั้นมันไม่เคยมีอยู่จริง ตั้งแต่แรกแล้วด้วยซ้ำ เจมส์ยังคงมุ่งหามันต่อไป แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ อีเลนเลยเสนอว่าพวกเขาควรหยุดก่อน และช่วยกันคิดหาวิธีอื่นเหมือนที่เคยทำ อยู่ดีๆ เจมส์ก็นึกถึงสิ่งที่ท่านนักบวชพูดว่าหน้าต่างมันอาจจะเหมือนม่านน้ำ เขาก็เลยรีบปีนขึ้นไปตรงที่น้ำตกไหลผ่าน เจมส์เจอช่องเล็กๆ และเมื่อเขาหยิบมันออกมาดู ก็เจอกับหินวิเศษจนได้ครับ แต่ในขณะนั้นเอง กอร์ดอนและบิลลี่ก็ตามมาทัน พวกเขายกปืนขึ้นมาขู่ และบอกให้เจมส์ส่งหินมาซะ แต่เจมส์ก็ออกอุบายโยนกล่องทิ้ง เก็บแค่หินไว้ และรีบพากันวิ่งหนีไป วิ่งหนีสุดชีวิตอยู่นาน แต่ไอ้เจ้ากอร์ดอนและบิลลี่เนี่ยก็ตามมาทันจนได้อีกแล้ว เหลือแค่เจมส์คนเดียว เพราะโทมัสและอีเลนวิ่งไปอีกทาง เขาเลยสู้ไม่ไหว และกอร์ดอนก็แย่งหินวิเศษไปจนได้ บิลลี่กับกอร์ดอนดันมามีปากเสียงกัน เพราะว่าบิลลี่กลัวว่ากอร์ดอนจะเล่นตุกติกไม่ยอมแบ่งส่วนของเขาให้ กอร์ดอนที่คิดแบบนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็ไม่รอช้าลั่นไกไปที่บิลลี่ จนเขาล้มลง จังหวะนั้นเจมส์ก็เลยรีบเข้าไปแย่งหินวิเศษคืนมา ทั้งคู่ตะลุมบอนกันอยู่นาน บิลลี่ก็ทำตัวเป็นประโยชน์ครั้งสุดท้าย ด้วยการลั่นไกปลิดชีพกอร์ดอนก่อนที่เขาจะสิ้นตามไปอีกคน คราวนี้ทั้ง 3 จึงได้หินวิเศษกลับมาอีกครั้ง แถมยังมีรถม้าของโจรเอาไว้โดยสารกลับบ้านแบบชิลๆกันอีก ทั้ง 3 แทบจะรอไม่ไหวแล้ว ที่จะเอาหินวิเศษกลับไปโชว์ให้ชาวโลกดู เพื่อเรียกศรัทธาต่อพระคัมภีร์มอร์มอนกลับมาอีกครั้ง ตอนที่นั่งพักอีเลนระบายความในใจกับเจมส์ว่าเธอยังมีความสงสัยในตัวพระเจ้าอยู่บ้าง ยังคิดอยู่ว่าที่ทิ้งพ่อกับแม่มาเป็นนักบุญกับโทมัสเธอทำถูกหรือไม่ เจมส์จึงปลอบใจ ว่าอย่างน้อยอีเลนก็พยายามที่จะเชื่อในพระองค์ และเธอเองก็คือผู้หญิงแข็งแกร่งที่สุดที่เขาเคยเจอมาเลย ในที่สุดสามสหายก็ถึงบ้านโดยปลอดภัย โทมัสกับอีเลนอาสาจะเฝ้าสมบัติไว้ และให้เจมส์เอาหินวิเศษไปให้นักบุญโจเซฟดู แต่ผิดคาดที่โจเซฟไม่เปิดดูเลยครับ เขาคิดว่าหินวิเศษนี้ไม่สามารถเรียกศรัทธากลับมาได้จริง เพราะว่าถ้าคนมันไม่เชื่อ และไม่เกรงกลัวต่อบาป ต่อให้พระเจ้าเป็นๆมายืนอยู่ตรงหน้าก็คงไม่เชื่อ การที่คนเราจะเปลี่ยนความคิดได้ จะต้องเปลี่ยนด้วยตัวเอง จะต้องเชื่อก่อน เจมส์ก็ถึงกับเซ็ง อุตส่าห์ไปบุกป่าฝ่าดงมาตั้งนาน แต่หินวิเศษดันไม่มีประโยชน์เลยซะงั้น แต่เขาก็เข้าใจในคำพูดของโจเซฟ และเห็นด้วยตามนั้นทุกประการ จะมีก็แค่ความหงุดหงิดในใจที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย อีเลนบอกกับเจมส์ว่าการไปตามหาหินครั้งนี้มันไม่สูญเปล่าซะทีเดียว ถึงมันจะเปลี่ยนความเชื่อให้คนทั้งโลกไม่ได้ อย่างน้อยมันก็เปลี่ยนเธอได้ เธอหันมาศรัทธาในพระเจ้าศรัทธาในความดีศรัทธาในสิ่งที่เลือก เช่นเดียวกันกับเจมส์อาการโกรธหัวร้อน พร้อมชนให้ตายกันไปข้าง ตอนที่ออกไปตามหาหินวิเศษ บัดนี้มันหายไปจนหมดแล้ว นี่แหละครับ คือความเปลี่ยนแปลงจากตัวเองที่เกิดขึ้นจริง ว่าแล้วทั้งคู่ก็เข้าใจในความหมายของพระคัมภีร์ และกำลังจะจูจุ๊บกัน แต่โทมัสก็ดันเข้ามาผิดจังหวะซะงั้น เกือบจะได้ดูฉากหวานอยู่แล้วเชียว ฉากสุดท้ายเป็นฉากที่ทั้ง 3 คนได้เอาสมบัติของบรรพบุรุษรวมถึงหินวิเศษไปคืนที่ถ้ำดังเดิม การเดินทางของสามสหายก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง หนังก็ได้ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคนกับหนังเรื่องนี้ เป็นหนังที่สนุกสนานและให้แง่คิดมากมาย สอดแทรกไปด้วยคติสอนใจที่เป็นประโยชน์เยอะแยะเลยใช่ไหมล่ะครับ ความเชื่อมั่นในความดีจะประสบความสำเร็จได้ แอดเชื่อว่าต้องเริ่มจากตัวเอง ถ้าหากว่าทุกคนเชื่อมั่นในความดีของตน โลกใบนี้ก็คงสงบสุขขึ้นมาไม่น้อยเลยครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผม Dopee1984 ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ